วันนี้คุณหนูพามาชมบรรยากาศท้องทุ่งค่ะทุกคน ดูด้านหลังนะคะ มาชมบรรยากาศยามเย็นค่ะ วันนี้มาท้องทุ่งทุกคน เบิ่งเอาเด้อ มาทำอะไร <laughs> เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ มาทำอะไรนะ มาเดินสูดเอาบรรยากาศท้องทุ่งนะคะ ทุกคน ปกติจะอยู่ที่ฟาร์มเนาะ ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาไร่มานานะคะ ทุกคน วันนี้เลยมาอยู่นานะคะ เพื่อนๆ จะพามาดูนา <laughs> จะทำนาเหรอคุณหนู ไม่ใช่ มาดูเฉยๆ ว่าซั่น อ่ะ เดี๋ยวพาไปรับชมกันนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ค่ะทุกคน กว้างใหญ่เลยนะคะ ไร่นาแถวนี้เนาะ ช่วงนี้หน้าแล้งนะคะ ทุกคน จะมีต้นข้าวเนาะ ที่เม็ดข้าวมันร่วงเนาะ เกิดมานิดๆนะคะ ส่วนแปลงทางด้านนี้ก็ไถไว้แล้ว ไถไว้ตั้งแต่เกี่ยวเสร็จใหม่ๆนะคะ ทุกคนเนี่ย บรรยากาศดีนะคะ ช่วงเย็นๆอย่างเงี้ย แดดร่มลมตกนะคะ ก็เลยมาเดินเล่นเอาบรรยากาศนะคะ ทุกคน ไป เดี๋ยวจะพาเดินไปข้างหน้านะ ทุกคน เดินเดินมาเจอปูค่ะ อุ้ย แล้วปูหน้าแล้งนะคะ ทุกคน อ่ะ เข้ารูไปซะ เพราะว่าด้านนอกมดเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน โอ้ เขาเรียกว่าเดินชมธรรมชาติของจริงเลยนะ เอ้า ทำไมไม่เข้าไป เข้าไปสิ มดยิ่งเยอะๆอยู่ ดูสิ มีแต่มดเลยทุกคนดู แล้วน้องปูก็เดินทางไปแล้วนะ อ่ะ บายบายน้องปู เดี๋ยวจะไปดูอย่างอื่นต่อนะคะ ทุกคน มาแล้วค่ะทุกคน สรุปแล้วพามาดูสระน้ำนะคะ ทุกคน ด้านหลัง เห็นไหมเอ่ย เป็นสระน้ำนะคะ ทุกคน วันนี้คุณหนูพามาชมสระน้ำนะคะ เรามีโครงการที่จะมาทำสระน้ำตรงนี้นะ มาทำอะไรรู้ไหม มาทำโซลาร์เซลล์ดูดน้ำเข้าสระนะคะ ทุกคน แปลงฝั่งนู้นที่เป็นป่าอ้อยนั่นก็คือแปลงของที่ข้างๆนะคะเนาะ ส่วนแปลงนี้ก็จะขุดสระไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ทุกคน แปลงสระมีแค่นี้นะ ตอนนี้มาดูก่อนนะคะ ยังไม่ได้เอาโซลาร์เซลล์มาลงนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพรวมทั้งหมดแล้วกันเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะไถไว้แล้วนะทุกคน ไถไว้ไม่ให้หญ้าเกิด หญ้าก็เกิดนั่นแหละค่ะ แต่เกิดไม่เยอะเนาะ แล้วก็จะมาขุดสระนะคะ ขุดสระไว้เพื่อที่จะรอเอาน้ำเข้านะคะ ทุกคนเนาะ ต้องมาทำโซลาร์เซลล์ค่ะทุกคน ทำโซลาร์เซลล์ดูดน้ำเก็บกักน้ำไว้ในสระเนาะ เวลาทำนาหน้าแล้งมาก็จะได้มีน้ำใช้นะคะ ทุกคนเนาะ ตอนนี้เรามาดูกันเย็นแล้วนะทุกคน ค่ำมากๆ ไม่ใช่เย็นละ ค่ำเลยล่ะค่ะทุกคน ใกล้จะมืดแล้ว เพราะตะวันตกดินเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันมืดช้านะทุกคน ทุ่มหนึ่งทุ่มกว่านั่นแหละมันถึงจะมืดเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเย็นกว่าๆนะคะ อากาศดีมากทุกคน อากาศสดชื่นมากเลยเนาะ อยู่ที่นานะ มากลางวันไม่ได้นะ ร้อนค่ะทุกคน <laughs> ร้อนมากเลยเนาะ ไกลๆนู่นทางด้านนู้นจะเป็นถนนใหญ่นะคะ ที่มองเห็นอันฟาร์มอยู่ข้างหน้านะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็ป่าอ้อย ป่าอ้อยของที่ข้างๆ ไม่ใช่ที่ของเรานะคะ ทุกคนเนาะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับ EP นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าทำโซลาร์เซลล์ถ้ามีโอกาสมาดูนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะเนาะ ถ้ามีโอกาสได้มาอีกนะคะทุกคนเนาะ สำหรับ EP นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ ให้ชมบริเวณนี่รอบๆไปด้วยกันค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ